ตามหนังสือกรมราชทัณฑ์ด่วนที่สุดที่ยอยักษ์ทอทงศูนย์เจ็ดศูนย์สอง เศษหนึ่งส่วนสองแสนหนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบสามลงวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แจ้งให้ทราบถึงวันที่มีผลบังคับใช้พระราชบัญญัติยาเสพติดฉบับที่ แปด ในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมอบให้เรือนจำทัณฑสถาน และสถานกักขังทั่วประเทศจัดส่งรายชื่อและคำร้องของผู้ต้องขัง ผู้ต้องกักขังที่กระทำความผิดเกี่ยวกับพืชกระท่อมไปยังศาลที่ออกหมายจำคุกให้แก่ไผ่ผู้ต้องขัง ผู้ต้องกักขัง สำหรับผู้กระทำความผิดเฉพาะพืชกระท่อมเพียงคดีเดียว ที่ได้รับการปล่อยตัวให้ส่งรายชื่อไปศาลโดยด่วน และได้จัดส่งแบบคำร้องมาให้เรือนจำ ทัณฑสถานและสถานกักขังดำเนินการนั้นกรมราชทัณฑ์ขอเรียนว่า จากการตรวจสอบแบบคำร้องในการขอเปลี่ยนแปลงกำหนดโทษของผู้ต้องขัง ผู้ต้องกักขังคดีความผิดพืชกระท่อมมีข้อความที่คลาดเคลื่อนเกี่ยวกับชื่อของพระราชบัญญัติจึงได้ทำการแก้ไขและจัดส่งมานี้เพื่อให้เรือนจำและสถานกักขังใช้แทนคำร้องฉบับเดิมให้ถูกต้องตามกฎหมายต่อไป